คุณต่วยความรักกันมันเป็นเรื่องของหัวใจ เราจะรักใครชอบใครมันบังคับกันไม่ได้แต่คุณจะรักกับคนที่ครองผ้าเหลืองอยู่
ถูกต้อง
คุณจะคบกับเขาเป็นแฟนไม่ได้
อืม อืม
แล้วล่าสุดไม่ใช่แค่ผ้าเหลืองที่ร้อนนะคะ คนขับรถของผ้าเหลืองก็พานร้อนไปด้วยค่ะ
นั่นก็คือกรณีของพี่มิตรนะฮะอดีตคนขับรถนะฮะของทางด้านของทิศประดิษฐ์นะครับผมซึ่งเป็นทิศประดิษฐ์เนี่ยเป็นอดีตเจ้าวาดวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะฮะ
อืม ค่ะ สึกแล้วเรียบร้อย
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าหลังจากที่พี่มิตรออกมาเปิดเผยครับคุณผู้ชมว่าตัวเองก็มีความสัมพันธ์ด้วยแต่ว่าอันนี้ก็คงต้องฟังจากสีกากอฟเหมือนกันนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรคือคุณผู้ชมฮะตอนนี้ประเด็นเรื่องของสีกากอฟเนี่ยเอาในเชิงพระที่เข้าไปเกี่ยวข้องจนถึงขั้นอาบัติปาราชิกเนี่ยบิ๊กเต่าอย่างที่เมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการไปพบกับสมเด็จพุทธาจารย์เนี่ยนะฮะที่วัดไตรมิตรวิทยารามเนี่ยเพื่อเป็นการขอความร่วมมือฮะทั้งจากทางสมเด็จพุทธาจารย์และมหาเถรสมาคมให้ทำหนังสือฮะไปถึงพระที่ตอนนี้เป็นพระชั้นผู้ใหญ่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยังไม่ยอมลาสิกขายังไม่ยอมจำนนต่อหลักฐานถูกต้องฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็คุณกุ๊กกุ๊กเพื่อที่จะตอนนี้แสดงว่าบิ๊กเต่าเนี่ยก็ยังมั่นใจไม่ใช่อย่าใช้คำว่ามั่นใจเลยบิ๊กเต่าก็ยังมีข้อมูลฮะโดยเฉพาะจำได้ใช่ไหมรูป
คือยังไม่สึกออกมา ค่ะ
แปดหมื่นรูปคลิปอีกห้าพันกว่า
คือทั้งภาพทั้งคลิปบางทีเห็นหมด แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเฉย
อืม
บางคนไม่เฉยอย่างเดียวนะคุณต่วย ติดต่อไม่ได้ ไปที่วัดถามพระลูกวัด
ถูกต้อง
หายไปไหนอะเจ้าอาวาส อาตมาไม่รู้เหมือนกัน แล้วติดต่อไม่ได้แล้วหายไปเงียบๆอืม
นี่ นี่เข้าพรรษาแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะพระที่ทำถึงขั้นอาบัติปาราชิกท่านก็ต้องลาสิกขาไปต้องดูฮะจะมีการที่ตำรวจต้องไปตามไล่จับสึกอีกหรือไม่หรือจะมีพระรูปไหนต้องสึกอีกหรือเปล่าแต่เรื่องเส้นเงินน่าสนใจฮะมันมีสัญญาณจากบิ๊กเต่าตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าน่าจะต้องมีการดำเนินคดีอดีตพระฮะที่มีการนำเงินวัดโอนหรือจ่ายไปให้กับสีกากอฟ
ค่ะ อืม ค่ะ
และสัญญาณนั้นก็เริ่มเกิดขึ้นฮะคุณผู้ชมเพราะว่าทางด้านของปปปครับคุณผู้ชมฮะหรือว่าตำรวจป้องกันและปราบปรามการทุจริตจะเริ่มลงพื้นที่ครับวัดใหญ่สี่แห่งด้วยกันพูดชื่อได้เลยก็คือวัดชูจิตธรรมารามพระอารามหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาครวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารแล้วก็วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารในกรุงเทพมหานครเรารู้อยู่แล้ววัดใหญ่จอมปราสาทเจ้าวาด
อืม ค่ะ ใหญ่วัดใหญ่ทั้งนั้นเลย
วัดใหญ่จอมปราสาทเจ้าวาดยังหายตัวนะฮะ
ยังยังหาไม่เจอนะจนถึงตอนเนี้ย
แต่ที่น่าสนใจวัดชูจิตธรรมารามที่อยุธยาฮะคุณผู้ชม
เออวันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
เพราะปรากฏฮะทางด้านของเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามก็คือพระเทพพัชราภรณ์ฮะท่านทำหนังสือลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส
ท่านลาออกจากตำแหน่งหรือท่าน ท่านลาสิกขาเลย
ลาออกจากตำแหน่งแต่ยังเป็นพระอยู่ฮะซึ่งก็มีคำถามตามมาบอกว่าเอ๊ะท่าน
อ๋อ ค่ะ อืม
ยังบวชเป็นพระ
ค่ะ
แล้วท่านยังอยู่ในวัดใช่ไหมเพราะมีรายงานข่าวบอกว่าก็ยังมีคนยืนยันว่าท่านยังอยู่ที่วัดนะฮะแต่ขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวบอกว่าสาเหตุสำคัญคือเส้นเงินฮะของวัดชูจิตธรรมารามหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับกรณีของพระเทพพัชราภรณ์เนี่ยมันไปโยงถึงกรณีสีกากอฟฮะซึ่งวันนี้จริงๆเนี่ยปปลงไปที่หนึ่งละคือวัดใหญ่จอมปราสาทเพราะเจ้าวาดยังหายตัวอยู่และที่สำคัญการบริหารจัดการของวัดใหญ่จอมปราสาทนั้นเจ้าวาดทำเองหมดมัคคทายกก็ไม่มีไวยาวัจกรก็ไม่มีกี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ไม่มี ไม่ม
รรมการวัดก็ไม่มี
อืม
ดังนั้นฮะ ประเด็นสำคัญก็คือการที่ปปป.เลือกสี่วัดนี้
ค่ะ
อาจจะเป็นการถ้าบางคนบอกว่ามันเหมือนการบอกข้อสอบล่วงหน้าแต่ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งครับว่าตอนนี้ในเมื่อถ้าตำรวจยังเอาผิดเหล่าบรรดาพระทั้งหลายที่เอาละฮะเจอสึกแล้วจบเพราะว่าเราไม่มีกฎหมายที่จะเอาผิดพระที่ทำอาบัติปาราชิกในเรื่องของการเสพเมถุนถูกไหมฮะ
อืม อืม
แต่เรื่องการที่คุณใช้เงินวัด
ค่ะ
เป็นไปได้หรือไม่ว่าเราจะเริ่มเห็นการดำเนินคดีของตำรวจกับอดีตพระชั้นผู้ใหญ่
อืม
หรือแม้แต่พระชั้นผู้ใหญ่ที่ยังไม่ยอมลาสิกขาหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ได้บอกนะฮะว่าสี่วัดนี้จะถูกดำเนินคดีนะคุณผู้ชมฮะแต่ปปป.บอกล่วงหน้าเลยว่าสัปดาห์นี้จริงๆไปมาหนึ่งวัดละจะต้องมีการไปตรวจสอบและลงพื้นที่ครับคุณผู้ชมฮะดังนั้นเรื่องของสีกากอล์ฟวันนี้จึงต้องติดตามฮะว่านอกจากจะมีพระรูปไหนต้องสึกแล้วจากการพัวพันกับสีกากอล์ฟจะมีคนขับรถจะมีอื่นๆอีกหรือไม่
อืม อืออืม อันโถ เยอะไปหมด
การดำเนินคดีเรื่องเส้นเงินเป็นเรื่องที่น่าสนใจฮะอาทิตย์นี้จะเกิดขึ้นหรือไม่
ดูบอลสดครบทุกความมันลูกค้า เอ ไอ เอส เดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท รายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กดดอกจัน แปดเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่ง แล้วโทรออก จัดเต็มพรีเมียร์ลีก เอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพและบอลดังอีกเพียบ Only on Monomax Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป